อ้าว พี่น้อง สบายดี สวัสดีพี่น้องเอฟซีทางไกลและทางไกล มาพี่น้อง มากินข้าวนำกันมื้อนี้มา กับข้าวเก่าคือเดิมพี่น้อง มาพี่น้องมา มื้อนี้ มันได้ไปซื้อไปตลาดไปกินข้าวเก่าอีกพี่น้อง กับข้าว กับข้าวกับน้ำพี่น้อง มา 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 พี่น้องมา นี่พี่น้อง ต้มแซ่บพี่น้อง ต้มแซ่บ แซ่บบ่แซ่บพี่น้อง ซื้อมาเด้อพี่น้อง <laughs> เดินหาก็เลิกงานไปตลาดมาพี่น้อง ซื้อกับข้าวมาพี่น้อง นี่แหละพี่น้องเอ้ย ใช้ชีวิตอยู่ ชีวิตหาเงินอยู่กรุง อยู่เมืองอยู่กรุงครับ ซี้แหละพี่น้อง ซื้อกินจั่งซี้แหละพี่น้อง บ่มีเวลาเฮ็ดกินเลยพี่น้องเอ้ย วันอาทิตย์ วันเสาร์วันอาทิตย์นี่มีเวลาอยู่พี่น้อง คันวันจั่งซี้บ่มีเวลาเฮ็ดกินพี่น้อง เราต้องฟ้าวนำเวลานำพี่น้องเอ้ย แต่ว่าใครแต่บ่ได้มีโอพี่น้อง บ่ได้เฮ็ดโอ บ่ได้ทำงานกลางคืน ถ้ามีโอก็เฮ้ย สิบ่ได้กินหยังเลยแหละพี่น้อง บ่มีเวลา ตลาดก็ไกลพี่น้อง อันนี้เลิกงานบ่ได้เฮ็ดโอ เราก็มีโอกาสไปซื้อกับข้าวนี่พี่น้อง นี่แหละชีวิตอยู่เมืองพี่น้อง เฮาอาจสิต้องเร่งนำเวลานำ กินมาพี่น้องมา นี่ สุกเด้อพี่น้องเอ้ย มันบ่ได้สั่งสุก บ่กินดิบพี่น้อง กระเพาะพี่น้องเอ้ย กินดิบบ่ได้ มาเด้อพี่น้องมา กินนำกันมา แน่ ข้าวแซ่บ มา มากินข้าวมา ฮะ <laughs> มา มา <laughs> เอาเลย มาจักโมงเนี่ย ตี 1 บ่ โอ้ แจ๋วพี่น้อง เด้อ ต้มแซ่บ แซ่บสมชื่อบ่พี่น้อง สมชื่อว่าต้มแซ่บบ่พี่น้อง บอกบ่เผ็ดเด้อตัวนี้ ใหญ่ที่สุดล่ะ ตัวนี้ก้อยพี่น้อง ก้อยแล้วก็คั่ว กินเผ็ดพี่น้องเอ้ย อยากข้าวพี่น้อง มื้อเที่ยงกินข้าวน้อยเดียว ลูกสาวก็บ่ยอมนอน เล่นกับแม่อยู่ <coughs> โอ้ หมากพริก โอ้ หมากพริก เหนียวยัง โอ้ นี่เบิ่งตัวนี่ กะหล่ำ บ่ทันอาบน้ำพี่น้อง เลิกงานแล้วก็ไปตลาดโลด ยามมันค่ำก่อน ทีนี้ยังค่ำอยู่พี่น้อง ทุ่มหนึ่ง เลิกงาน 5 โมงครึ่ง คันเฮ็ดโอก็เลิก 3 ทุ่มครึ่ง ที่ตีนี่บ่แม่นหยังนะพี่น้อง ยุง ยุงหลาย หลายคักยุง ยุงก็หลายหลายพี่น้องเอ้ย มืดๆ แฮงคัก เป็นเบิดแข็ง ลาบสุกใส่เลือด ต้มเครื่องใน ลืมกินยาพี่น้อง ลืมคักอันนี้ อยากข้าวแห้งโพด บ่เป็นหยัง เดี๋ยวกินทีหลังก็ได้ กินบ่เบิดดอกพี่น้อง ไปจ่งให้สาวดวงนำ พู้นแหละ ลูกหลับพู้นแหละ จั่งได้กินสาวดวง คันบ่คั่วก็เป็นตาสิแซ่บพี่น้อง ก้อยดิบ คัก เดี๋ยวเทื่อหน้าก่อน เช้าคักค่อยไปกินพี่น้อง ฮ้อนพี่น้อง พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้เด้อ บ่ได้เบิ่งก็อย่าลืมกดแชร์กดติดตามพี่น้อง ช่องนี้ดอกให้กับพี่น้อง เดี๋ยวพ้อคลิปหน้าพี่น้อง บ๊ายบาย